สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายสุภูสุคนครับผมพ่อครับนิวสายดันอีกแล้วครับ คนเก่าคนเดิมคนกูมื้อเช้านี่เป็นคลิปนะครับยามมื้อเช้า กินข้าวปุ้นนะครับ ผม ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกคือข้าวปุ้นซ่าวบ้านผมนะครับ ผมยำขนมจีนนะครับ ใส่ ปลาทูตายนะครับ ผม อันนี้ก็ต้มก๋วยจั๊บนะครับ ผมอันที่ผม เนี่ยครับที่ผมขายอยู่นะครับ อันนี้เครื่องปรุงที่ผม เตรียมไว้แล้วนะครับจะมีคะน้าลวกไว้แล้วนะครับ ผม นะครับ หมูย่อลวกแล้วนะครับแล้วก็ตับไก่ลวกแล้วนะครับต้นหอมผักชีก็ซอยใส่กันนะครับ อันนี้กระเทียมเจียวไว้เสริมนะครับ เพราะพอข้างในซองนะครับ มันก็จะมีเครื่องปรุงครบเบิดนะครับ มีเครื่องปรุงครบเบิดแล้ว แต่ว่าผมเอามาเสริมอันนี้มีเส้นมีเครื่องปรุงนะครับ ผมเราอยากปรุงเสริมเราก็รสชาติของเราเองเราก็ปรุงได้นะครับ แล้วก็จะมีหมู สามชั้นหั่นนะครับ ผม ซื้อมาจากบิ๊กซีนะครับ ผม อันนี้ก็ หมูเด้งแอลสดิงนะครับ ผม ซื้อมาจากตลาดนะครับ ผมแต่ที่มีถั่วงอกนะครับ ผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็ใส่นะครับในผมสิลวกก่อนนะผมต้มน้ำไว้แล้วนี่เด้อครับพี่น้อง ผมต้มน้ำไว้แล้วนี่ครับ ผมสิลวกเส้นก่อนนะครับน้ำก็เจียวน้ำลวกเส้นนะครับต้ม นี่ครับเขาก็แกะง่ายๆครับเฮ็ดกินง่ายๆครับ สไตล์นุ่มนิ่วสายดันคือเก่าแหละพี่น้อง ท่านผมเฮ็ดแล้วผู้ใดมาชิมกินแล้วบ่แซ่บแนะนำให้ไปหาหมอนะครับ นี่ครับ ลวกเส้นนะครับให้มันสุกนะครับ ใส่น้ำร้อนนะครับ เลี้ยวลวกบ่กี่นาทีนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันก็สุกนะครับ นี่นะครับ เส้นอันนี้มันสุกง่ายพี่น้องเพราะว่าน้ำผมค้างไว้โดนแล้วนะครับ มันร้อน เราก็ลวกๆมันเสร็จพอประมาณนะครับ ให้มันอ่อนๆ พอดีพองามนะครับ ลวกไปเรื่อยพี่น้องลวกไปเรื่อย ซูมนี่นะ อ่ะ นี่ก็ เส้นลวกเสร็จได้ที่แล้วพี่น้องเริ่มอ่อนแล้วนะครับ มาพี่น้องไป ใส่ถ้วยครับถ้วยก็สิดำเล็กน้อยนะครับเพราะว่าบ้านผมทุกข์ยากนะครับ คนทุกข์คนยากนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเท่ากับอยากใส่หยังแน่นะครับ หมูยอใส่ลงไปพี่น้อง นะครับผม ตับไก่นะครับ ตับไก่นี่เลือดไก่นี่เองนะครับผม กระเทียมเจียวนะครับใส่ลงไปพี่น้อง เพราะให้มีรสชาติกลิ่นหอมนะครับ หมูสามชั้นนะครับหั่นนะครับ ตามด้วยหมูเด้งนะครับถ้าหมูเด้งก็เด้งเอาครับ อันนี้ของคุณนายเพื่อนนะครับ นะครับคะน้า ลวกนะครับผมใส่ลงไป คุณนายเพิ่นบ่ใส่ถั่วงอกนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่มักถั่วงอก น้ำนะครับ เป็นน้ำซุปที่เราลวกเส้นนั่นแหละครับ แซ่บเพื่อน นี่ครับเสร็จแล้วหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง อ้าวให้คุณนายไปปรุงนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกินนะครับผม เอาพี่น้องหลังจาก ต้มเสร็จแล้ว ก๋วยจั๊บเด้อพี่น้องก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บครับ สั่งเด้อสั่งบ่สั่งยางดีทำเด้ <laughs> มาครับกินก๋วยจั๊บน้ำกันพี่น้อง แซ่บๆครับโอ้หมกพริก ใส่คักใส่แน่นะครับ เป็นตะเพ็ดนะครับผมอันนี้ผมปรุงปรุงเพิ่มนะครับเพราะว่า แล้วแต่รสชาติไผมากนะครับเพราะว่า เครื่องปรุงอยู่ในซองอาจจะ ยังบ่ถูกใจหลายคนนะครับก็อาจจะปรุงเพิ่มให้มัน เป็นรสชาติของนะครับเพราะว่าเครื่องปรุงอยู่ในซองก็จะเป็นรสชาติอ่า กลางๆนะครับ คนมากินเผ็ดก็ใส่เพิ่มเติมนะครับ คนมากินเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มเติมนะครับ มาครับก๋วยจั๊บ นะครับแซ่บสะเดิดนะครับต้นตำรับนะครับ แซ่บโดนใจใครๆก็สั่งนะครับผมสามห่อร้อยนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับมาพี่น้องสดร้อนๆในมื้อแลงครับ โอ้ยร้อนครับพัดลมก็บ่มีทุกอย่างหลาย เป็นไงพูดนะแซ่บอยู่บ่
แซ่บเวอร์
เออกินบ่ปากบ่ติง ด้วยนี่จะเป็น รสส้มเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวเข้มพอดี อันนี้ครับ เข้มนัว ด้วย ผงชูรสอูนานินะครับ ผมใส่เติมนะครับ อืม ส่วนหอนนี่มาแรงครับพี่น้องฝนตกนะครับ ฝนตกเบิดมือครับมื้อนี้ผมก็อยู่บ้านเบิดมือกันมื้อนี้ นั่งตอบคอมเมนต์พี่น้องนะครับเขาไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองพี่น้องนั่นนะครับ ซึ่งหมู่ใหม่หมู่เก่านะครับ ขออนุญาตนั่งบนสุภาพเด้อครับพี่น้อง อืม แซ่บครับ สดน้ำโกโก้ครับ มื้อนี้ผมสองคนก็หยุดนะครับบ่ได้ไปเฮ็ดงานเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็ ตอนแรกว่าสิไปวัดกันพอดี เสียรถเขาเข้มมาที่นี่ไปศูนย์แล้วเขาเขียนใบเข้มให้เขานัดนัด นัด เข้าไปสอบอีกเทื่อนึงนะครับรอประกันตอบรับมาแล้วจะเสียรถเขาไปสอบนะครับ อาทิตย์หน้าก็คือสิได้อยู่บ้านคือเก่านะครับถ้ารถยังบ่แล้วนะครับผมก็สิอยู่บ้านคือเก่าถ้ารถแล้วก็ อาจจะได้ไปข้างนอกก็เบิ่งสภาพฝนฟ้าอากาศนำเพราะว่าช่วงนี้แถวระยองแถวที่ผมอยู่นะครับอ่าตำบลมายาพรอำเภอปลวกแดงนะครับฝนตกนะครับช่วงนี้ กู้ภัยผมก็บ่ค่อยได้ออกนะครับไปช่วยเพิ่นเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงสถานการณ์ โรคระบาดหลายนะครับก็ ขอให้ทุกคนออกจากบ้านนะครับป้องกันนะครับผมใส่แมสมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ ฉีดวัคซีนนะครับให้ครบสองเข็มพยายามนะครับผม มากินต่อพี่น้องก๋วยจั๊บแซ่บสะเดิด แปลนเอิดเปิดย่างตะไลถ้วย อืม รสชาติได้แต่ว่าร้อนไปหน่อย รถแล้วนี่จะได้ไปวัดวายโยได้ห้อง ไปขอกดหนี มีหลายเขาต้องไปขอกดหนีเลย สิไปแซเบอร์แซเบอร์อยู่วัดบ่ได้เด้ ไปวัดต้องไปทำบุญเด้ไปแซ่
เอาไปวัดก็ งามแต่แต่นะเจ้า
วัดงามเลยเป็นอย่างนั้น
วัดก็
แต่ วัดอยุธยาถามเขาแล้ว เขาบอกว่าต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มต้องหมูครบแล้วสองเข็มของพี่เหลืออีกเข็มหนึ่ง ถ้าไม่ครบสองเข็มเขาไม่ให้เข้า ที่อยุธยาที่ว่าเขาลง ติ๊กต็อก กัน อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ผมน้ำเด้อพี่น้อง ให้กำลังแรงใจกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตาม TikTok ผมนำนะครับ นิวสายดันคือกันนะครับ พิมพ์เข้าไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แอท นิวสายดันนะครับ ก็จะเห็นผมบ้าๆบอๆนะครับ เต้นเยาะๆแยะๆ ตา เบิดถ้วยแล้วทั้งนั้นทั้งนี้บ้านเครื่องถ้วยอยู่
แซ่บเนาะ
มื้อหน้าสุกี้เนาะ คนละถ้วยข้าวปุ้นกินแล้วมื้อเช้า มื้อหลังสุกี้ มื้อต่อไปผัดไทย ตำรวจบ่แล้วเบิดพอดีล่ะขายของบ่ได้กำไรอยู่หั่นเบิด กำไรกินเบิดนะครับผม บ่ได้หรอกกำไร กำไรอยู่บ้านชีออนะครับ
ว้ายแน่ค่ะ
ภาษาอีสานแซ่บอีหลีภาษาเหนือล่ำแต่แต่ละครับภาษาใต้ อร่อยจังฮู้ ถ้าคนภาคกลางก็จะบอกว่า อร่อยนะจ๊ะ หยอกหยอกนะครับ ไปแถว บ้านมันเด้เนาะ ขุดอีปู ออีปูคือแซ่บเนาะ โอ้ยฮ้อนพี่น้อง อุ๊ยขี้โต บางคนก็สิสงสัยว่าน้องนิวก็อ้วนขึ้นนะครับ กินหลายครับ ไปเปิดเบิ่งบ้านผู้นั้นผู้นี้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดกินแซ่บครับเอามาเฮ็ดกินนำเขาเจ้านะครับ นั่งกินนะครับ
เอ้ย
อ่าพี่น้อง ทางนี้เบิดแล้วของผมมันเบิดพ่อคุณสวยเพชรแห้งเครื่องห่อนครับ อย่างไรคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องป้องปายด้วยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจ นะครับให้ช่องนิวสายดันอินดี้คนอีสาน นะครับได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องอย่าลืม กดติดตามแต่ก็กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากนิวสายดันอินดี้คนอีสานนะครับสำหรับมื้อนี้ บายบาย เผ็ดเผ็ด
เผ็ดที่มือของเฮีย
เดี๋ยวเลยครับพี่น้องสั่งซื้อในเพจต่างๆนะครับ สั่งเลยพี่น้องสั่งเลยสั่งสั่งเลยสั่งเลยแจ๋ว